ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของนะครับเนาะก็คือชุดฟรีๆของฟรีๆนะครับตอนนี้ทุกคนรู้หรือเปล่านะครับว่าจะมีทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่อัปเดตเข้ามานะครับและเกม Free Fire ของเราจะมีการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นะครับเนาะและมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับเนาะและครั้งนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าการอัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงผนึกคริสตัลนะครับเนาะทั้งหมดเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าผนึกคริสตัลนะครับสามารถแลกได้ชุดนะครับเนาะก็คือแบบว่าแลกชุดได้เยอะขึ้นนะครับเนาะแล้วก็แลกของได้เยอะขึ้นนะครับทุกคนและก็ยังมีหลายๆอย่างนะครับเนาะที่สามารถแลกได้อีกนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับกิจกรรมก็เริ่มอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวใหม่จะเป็นยังไงกิจกรรมตัวใหม่จะเป็นประมาณไหนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวใหม่จะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงนะครับเนาะและทุกคนนะครับเนาะก็คือต้องเล่นประมาณไหนนะครับและกิจกรรมตัวไหนได้รับของฟรีบ้างนะครับของฟรีรับยังไงบ้างนะครับเนาะคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนรับแล้วกันนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของพี่ๆนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์แล้วกันนะครับทุกคนมาทุกคนเราไปเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมก็อย่างที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับกิจกรรมนะครับเนาะก็คือเราจะได้รับในส่วนของผนึกคริสตัลนะครับเนาะมาหนึ่งลูกประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็เราจะมีทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือหลังจากที่อัปเดตใหม่นะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ก็จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเคยอัปเดตเข้ามานะครับเนาะประมาณหนึ่งปีที่แล้วนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับเนาะก็มีการแบบว่ารีวิวหรือว่าข่าวหลุดมาแล้วนะครับเนาะว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับและการอัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับพี่ขอบอกเลยกันนะครับเนาะว่าชุดจะมาเยอะกว่าเดิมนะครับเนาะและชุดเก่าๆชุดเท่ๆชุดแรกๆนะครับเนาะก็จะมาเยอะกว่าเดิมนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ามีผนึกคริสตัลนะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเพราะว่าชุดที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะสามารถแลกได้ด้วยผนึกคริสตัลเพียงหนึ่งลูกเท่านั้นนะครับพี่ขอบอกเลยกันนะครับว่าถ้าคนไหนมีสิบลูกนะครับก็เท่ากับว่าจะได้สิบชุดไปแบบฟรีๆเลยนะครับใครที่แบบว่าไม่มีนะครับเนาะก็ต้องเสียใจด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าวันที่อัปเดตเข้ามานะครับจะแจกให้แค่ หนึ่งลูกเท่านั้นนะครับส่วนใครที่แบบว่าสะสมมาตั้งแต่เนิ่นนานนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะถ้าสะสมมาตั้งแต่เนิ่นนานนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าสะสมมากนะครับเนาะก็คือเราจะได้นะครับเนาะในส่วนของผนึกคริสตัลนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าอยากได้นะครับกิจกรรมตัวนี้ใกล้จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็รอเล่นได้เลยนะครับเนาะและการแลกก็ยังไม่ได้หมดเท่านี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยกันนะครับว่ายังมีชุดเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาให้เราได้แลกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับสิ่งที่เราสามารถแลกได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราสามารถแลกชุดได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะรวมทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาให้เราได้แลกนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าโคตรจะดีเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเราสามารถแลกชุดเก่าๆได้นะครับเนาะแล้วก็แลกชุดใหม่ๆได้นะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละเซิร์ฟจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าแอบหวังชุดต่างๆนะครับเนาะก็ยกตัวอย่างชุดนี้นะครับเนาะก็คือเราอาจจะมีโอกาสเท่านั้นนะครับเนาะแต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนเพราะว่าชุดนี้นะครับเมื่อก่อนให้แลกได้นะครับแต่ปัจจุบันก็คือแบบว่าได้เสียตังค์สุ่มนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากแลกนะครับเนาะก็คือจะได้แลกแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมผนึกคริสตัลนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้นะครับมีข่าวหลุดออกมานะครับเนาะว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้านะครับเนาะหรือว่าอีกสองสัปดาห์นะครับจะมีการอัปเดต patch ใหญ่ทั้งหมดในเกมนะครับใครที่แบบว่ารอเล่นอะไรอยู่นะครับเนาะหรือว่ารอพี่รีวิวนะครับเนาะในส่วนของของใหม่ที่จะเข้าในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟ beta ยังโหลดไม่ได้นะครับเนาะวันที่เจ็ดสามารถดาวน์โหลดได้สำหรับเซิร์ฟ beta นะครับทุกคนและกลับมาที่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยกันบ้างนะครับสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของฟรีในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยก็มีประมาณนึงนะครับแต่ก็ทุกคนน่าจะเล่นกันแล้วนะครับแล้วก็มากิจกรรมสายเติมกันบ้างนะครับสำหรับกิจกรรมสายเติมที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็มีกับเขาด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของชุดที่แบบว่าโคตรเท่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดนะครับเรียกได้ว่าเท่จะจัดเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องชุดนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่าแยกให้เราถึงห้าชิ้นส่วนนะครับและที่สำคัญนะครับโนสำหรับเรื่องชุดนะครับก็คือมีเอฟเฟกต์โคตรเยอะเลยนะครับสำหรับเอฟเฟกต์นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเอฟเฟกต์นะครับเนาะที่แบบว่าโคตรสุดเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้สุดจริงนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของชุดตัวนี้นะครับเนาะก็สามารถสุ่มได้แล้วนะครับเริ่มต้นอยู่ที่เก้าเพชรเท่านั้นนะครับเนาะถ้าออกของสุดท้ายอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะครับพี่คำนวณมาให้ทั้งหมดแล้วนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสุ่มนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับส่วนมากจะออกกล่องสุดท้ายนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับไม่ออกกล่องสุดท้ายนะครับก็แสดงว่า ไม่จบหลักสูตรนะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ ice wall นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของเอฟเฟกต์ด้วยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเอฟเฟกต์นะครับก็เป็นลูกไฟนะครับเนาะก็เป็นสามลูกประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นสามลูกประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าสุดเลยนะครับเนาะพี่ชอบมากๆเลยนะครับเนาะในส่วนของ ice wall นะครับทุกคนก็คือมันมีเอฟเฟกต์นะครับเนาะไม่มากจนเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะครับเนาะแล้วก็ไม่ได้เวอร์วังจนเกินไปนะครับเนาะอะไรที่แบบว่าพอดีพอดีนะครับพี่จะชอบมากๆนะครับเนาะแล้วก็มาพร้อมกับ skin ปืนนะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของ เอ็ม ยี่สิบสี่ นะครับหรือว่า sniper นะครับเนาะที่แบบว่าโคตรโหดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับ เอ็ม ยี่สิบสี่ ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าถ้าเราสุ่มนะครับเนาะหนึ่งพันแปดร้อย เพชรเราจะได้สามอย่างเลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสุ่มนะครับเนาะก็สามารถสุ่มได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะว่ากิจกรรมอยู่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนสำหรับนี้นะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของคลิปตอนเย็นวันนี้ละกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับบ๊ายบาย